เรื่องนี้ก็ชื่อเรื่องว่า ร้อยเล่ห์เสน่ห์ลวงครับก็เป็นละครแนวน่าจะเป็นดราม่านะครับ
ร้อยเล่ห์เสน่ห์ลวงค่ะ ค่ะ
เพิ่งรู้ character เมื่อเช้านี่เองครับอยากจะบอกว่าเพิ่งรู้จริงๆเพิ่ง
ใช่
ได้บทมาแล้วสักพักหนึ่งแต่ว่า
ค่ะ
ยังไม่มีเวลาดูอะไรเงี้ยแล้วก็วันนี้มานั่งดูกันว่าเล่นเป็นใครอะไรบ้าง
ค่ะ
เมื่อกี้ยังถามชื่อเลยว่าเธอเล่นเป็นใครเป็นอ
อรนุชค่ะ
อนอนุชผมเล่นเป็นเกล้าครับเกล้ามีรอเรือนะเกล้าก็เป็นหนุ่มนักธุรกิจหล่อคมเข้มรวยสูงทุกอย่างดีหมดเลย
กลาว
เป๊ะเลยครับเป็นนักธุรกิจหนุ่มคือเล่นเป็นตัวเองอะครับ
โอ้โห
ใช่ <laughs> ก็ น่าจะเริ่มถ่ายสักประมาณช่วงประมาณสัก
ไปกันยา
กลางเดือน
กันยา
ไปปลายกันยาครับ
ค่ะ
ครับกับการได้มาร่วมงานกับน้องใหม่อีกครั้งเป็นยังไงบ้าง
ก็ดีใจครับที่รู้ว่าตอนแรกผมไม่รู้เลยว่าเป็นใครแล้วก็คือตัวเองอะรู้แล้วแหละว่าต้องเล่นเรื่องนี้แล้วก็ยังหาแบบเอ๊ะสรุปนางเอกเป็นใครใครบ้างใครก็ได้ใครได้หมดเลยแล้วพอรู้ว่าเป็นใหม่ก็โอเคเพราะเราเคยร่วมงานกันมาแล้วตอนนั้นเรื่อง
ค่ะเงากามเทพค่ะ
เงากามเทพนะครับก็เลยรู้สึกแบบสบายใจโล่งเลยคราวนี้เยี่ยมเลย
อีกไหมครับ
โคจรมาอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ย
อ่า
ไม่กลัว
ไม่กลัวครับเพราะว่าก็อย่างที่บอกก็เป็นพี่น้องกันอยู่แล้วสบายๆเพราะว่า อะไรนะครับ
พี่เป็นตัวจริงแล้ว
ตัวจริงก็ยังไม่มีครับ เฮ้ยทำไม มีว่าวไม่ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ไม่มีไม่มี
ไม่มี
เรื่องนี้พี่เวียจะตบจูบตบจูบ
คือเรื่องนี้เนี่ยคือผม รู้สึกว่าจะเป็นผู้ชายที่แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือค่อนข้างที่จะเหมือนกับว่ามีผู้หญิงเข้ามารุมล้อมเยอะนะครับในเรื่องคือถ้าสังเกตเมื่อกี้ดูสาวๆทั้งหมดก็คือทุกคนคือ มาพัวพันในชีวิตหมดเลย เป็นเหมือนเป็นหนุ่มฮอตอะแต่จริงๆไม่รู้ว่าฮอตหรือเปล่าจะพยายามเรื่องนี้ แล้วดราม่าแหละคือแบบเหมือนกับแบบ
ค่ะ
เหมือนเรา แก้แค้นอะ
อืมใช่แก้แค้น
เราเป็นคนเดียวที่แบบใช่มาแก้แค้นทุกๆคนเลย
love scene นะคะพี่เวียมีดูเดือดไหมเหมือนเรื่อง
ยังไม่ได้อ่านเลยแต่ ปากเปื่อยเลยเหรอไม่รู้อ่ะ <laughs> ก็คง
ไม่ว่า
ผมว่ามันต้องเป็น
ถ้ามีขนาดนั้น
ผมว่าละครน่าจะแบบออกแนวแบบ เข้มข้นมากอ่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
รู้สึกว่าต้องเข้มข้นมากคือแบบเชือดเฉือนมากก็ต้องรอดูว่า ยังไงบ้างเพราะเราผู้ชายคนเดียวครับ ที่โดนกระทำ น่าสงสารมาก
ใหม่ไม่ใช่เหรอที่โดนกระทำอ่ะ
เอ้าเหรอไม่โดนเหรออ๋อเหรอเอ้ยลืมอ่านโทษที
อ๋อ
เรื่องนี้ใหม่จะต้องโดนอะไรบ้างคะ
ไม่โดน
คะ
เรื่องนี้ใหม่จะต้องโดนอะไรบ้างที่ว่าเป็นโดน
ใหม่ยังไม่รู้ว่าโดนอะไรบ้างแต่ว่าฝ่ายพระเอกเนี่ยจะมาแก้แค้นเราเพราะว่าพ่อของเราเนี่ยทำไม่ดีกับแม่เขาไว้
ใช่ครับชอบอ่ะชอบอย่างนี้ชอบ
ก็เลยมาลงที่เราทั้งที่เราก็มีพี่อยู่นะเออลงที่หนู
เรื่องนี้ได้ข่าวไม่ร้องไห้แล้วไม่ นางเอกแล้ว
อัน
สู้ป่ะเรื่องนี้สู้ป่ะสู้คนป่ะ
เรื่องนี้จะออกเป็นแนวแบบว่าสดใสร่าเริงอะค่ะก็จะไม่มีแบบ
อืม
background ชีวิตที่ย่ำแย่อะไรมากไม่ได้โดนกระทำแต่ว่าถ้าเป็น part ที่อยู่กับพระเอกยังไม่แน่ใจยังไม่ได้อ่านนะคะ
อ่ะงั้นฝากละครหน่อยละกัน
ครับก็เรื่องนี้โอ้นักแสดง เยอะมากแล้วก็มีแต่คนที่แบบคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะครับ แล้วก็คงเริ่มถ่ายกันช่วงประมาณกลางเดือนนะฮะแล้วคิดว่าถ้า คงได้ดูแน่ผมว่าถ้าไม่ปลายปีก็คงเป็นต้นปีแน่นอนว่าเราก็พยายามที่จะเหมือนกับว่าป้อนละครให้ออกมาให้เร็วที่สุดครับก็อย่าลืมติดตามชมด้วยสำหรับ
ใช่ ค่ะ ฝากด้วย
ร้อยเล่ห์เสน่ห์ลวงฝากด้วยครับ
ฝากด้วยค่ะ
ได้ขอบคุณครับขอบคุณครับขอพี่เวียเดีย
แม่แม่ ขอฝากกระเป๋าด้วย
แต่เรื่องห้อง